สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะมาเรียนคำว่า อะไรกันนักกันหนา หรือว่านะคะภาษาอีสานบ้านเรานะคะ น่ารักน่ารักจะพูดว่า อีหยังกะด้อกะเดี่ยนะคะ หรือว่าแมนอีหยังกะด้อกะเดี่ยนั่นเองนะคะ ถ้าเราจะพูดคำนี้นะคะ เป็นภาษาเกาหลีนะคะ เราจะพูดว่ายังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องมาดูว่าอะไรกันนักกันหนาเนี่ยเขานำมาใช้ยังไงนะคะ อะไรกันนักกันหนานะคะ จะนำมาใช้ในการพูดแดกดัน หรือว่าพูดถึงการแสดงออกบางสิ่งบางอย่างที่ออกหน้าออกตาจนเกินไป หรือว่ามากมาย หรือว่ามากจนเกินไป หรือว่าอะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่ได้ หรือว่าอะไรจะขนาดนั้นนะคะ หรือว่าทั้งที่ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนั่นเอง อะไรกันนักกันหนานะคะ หรือว่าอีหยังกะด้อกะเดี่ยนั้นนะคะ ภาษาเกาหลีนะคะ เราจะพูดว่า 뭘 그런 걸 가지고 그래요 뭘 그런 걸 가지고 그래요 เราสามารถใส่โยก็ได้ ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร หรือเราจะถามก็ได้นะคะ ก็คือเราก็พูดเสียงสูง ก็จะมีความหมายว่า อะไรกันนักกันหนาหรอ ถ้าเราใส่ question เข้าไปนะคะ แต่ถ้าเราพูดปกติ เราจะใส่โยหรือไม่ใส่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าพูดกับใครนั่นเอง โยก็คือค่ะครับนั่นเอง อ่ะ มาดูนะคะว่าคำว่า 뭘 그런 걸 가지고 그래요 เนี่ย มาจากคำว่าอะไร 뭘 ตัวนี้นะคะ มาจากคำว่า 무엇을 ก็คือ 무엇 แปลว่าอะไร 을 ก็คือเป็นตัวชี้กรรมที่มีตัวสะกด เราก็ย่อเป็น 뭘 นั่นเอง แล้วก็คือรอนกอลนะคะ ก็มาจากคำว่าคือรอทา คือรอทานะคะ อย่างนั้นแบบนั้น โอ้ มีความหมายเยอะเลยนะคะ นอกจากอย่างนั้นแบบนั้นก็จะมีความหมายว่า ใช่ไม่เป็นที่พอใจ ไม่เป็นที่ถูกใจ ก็จะมีความหมายอื่นก็คือโอเคแน่นอนอะไรนั้นต้องเรียนนะคะ คำนี้มีหลายความหมาย แล้วก็ตัดดาตัดทีอึดนะคะ ใส่นีอึนก็คือทำให้ verb กับนามสัมพันธ์กันแปลว่าที่ ส่วนคำว่ากอลนะคะ ก็มาจากคำว่ากอเซอร์ ก็คือมาจากคำว่ากอดนะคะ แปลว่าสิ่งของนั่นเอง หรือการทำให้ verb เป็นนามนะคะ แล้วก็อึลก็คือเป็นตัวชี้กรรมที่มีตัวสะกด กอซึลนะคะ สามารถย่อเป็นกอลนั่นเอง แล้วก็คาจิโกคุเรโย ก็คือมาจากคำว่าคาจิดะ โอ้โห คำนี้นะคะ คาจิดะนี่มีความหมายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เอาคร่าวๆก็แล้วกันนะคะ จะมีความหมายว่า เอามีนำติดอยู่ค้างอยู่นั่นเอง นอกจากนั้นก็ใช้หรือความหมายอื่นๆอีกเพียบนะคะ ตัดดาไซโกก็คือ และแล้วก็แล้วค่อยหลังจากหรือแต่เราจำเป็นแพทเทิร์นอย่างนี้ไว้นะคะ จะได้ไม่ลืมนะคะ ไม่ใช่มีความหมายและอย่างเดียวนะคะ ต้องจำเยอะๆ แล้วก็คือเรโยนะคะ โยจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร คือเรโยก็คือมาจากคำว่าคือรอทานั่นเอง ตัดดาตัดฮีอึด เพราะว่าเราจะผันเป็นรูปโย เวลาที่ผันสระนะคะ verb ที่สะกดด้วยตัวฮีอึดทุกตัวนะคะ ไม่ว่าจะสระอะไร ให้เปลี่ยนเป็นสระแอ แต่ออกเสียงเป็นเอ จากคือรทาก็จะเป็นคือเรนั่นเอง ถ้าจะใส่ขาครับเข้าไปก็คือใส่โยเข้าไปก็เป็นคือเรโยนั่นเอง นี่ก็คือที่มาของคำว่า มอลคืรอนกอลคาจิโกคเรโอ ถ้าเราแปลตามตัวเลยนะคะ ประโยคนี้นะคะจะแปลว่า เอามีนำสิ่งอย่างนั้นแบบนั้นอะไร หรือว่าติดค้างสิ่งนั้นแบบนั้นอะไรแล้วไม่พอใจหรอไม่ถูกใจหรอนั่นเอง หรือถ้าเราไม่ถามก็เอาสิ่งนั้นหรือว่าติดค้างสิ่งนั้นอะไรแล้วไม่ถูกใจ ไม่เป็นที่ถูกใจนั่นเอง นี่ก็คือถ้าแปลตามตัว แต่ว่านะคะ เราต้องพูดแบบนี้ ถ้าเราจะไปพูดอะไรกันนักกันหนา ก็ไม่ตรงกับภาษาเกาหลีนะคะ เราก็ถ้าเราพูดตรงก็ความหมายคนละแบบเลย ภาษาเกาหลีนะคะ ก็จะยากตรงนี้แหละ ภาษาไทยอีกแบบ ภาษาเกาหลีอีกแบบ ถ้าเราจะพูดอะไรกันนักกันหนา อีหยังกะด้อกะเดี่ยเนี่ยค่ะ เราต้องพูดภาษาเกาหลีว่า มีติดค้างสิ่งนั้นแบบนั้นอะไรไม่พอใจ อ่ะนี่ก็คืออะไรกันนักกันหนาเราจะได้พูดได้ถูกแล้วก็รู้ที่มา ก็คือ 뭘 그런 걸 가지고 그래요 ใส่ค่าเข้าไปนั่นเองอ่ะทีนี้นะคะมาดูตัวอย่างว่าอะไรที่ทำให้เราพูดอะไรกันนักกันหนานะคะ สมมุติว่าเราไปเจอคนที่อะไรนิดอะไรหน่อยก็โกรธนั่นเองอ่ะแล้วก็เพิ่มประโยคนี้เข้าไปแล้วก็ค่อยตามด้วยอะไรกันนักกันหนานะคะ อะไรนิดอะไรหน่อยก็โกรธนะคะ ภาษาเกาหลีเราจะพูดว่า 걸피다면 결피다면 화를 내 결피다면 화를 내 ก็คือมาจากคำว่า 걸피다면 โอ้คำนี้ก็ใช้นะคะ 걸피다면 ก็คืออะไรนิดอะไรหน่อยก็หรือว่าจุดๆง่ายหรือว่าบ่อยๆเสมอๆนั่นเองแล้วก็ฮวารือเนมาจากฮวารือเนดะก็คือโมโหแสดงความโกรธนั่นเอง 걸피다면 화를 내 ก็คืออะไรนิดอะไรหน่อยก็โกรธเราก็พูดประโยคนี้ก่อนแล้วก็ตามด้วย 뭘 그런 걸 가지고 그래 ก็คืออะไรกันนักกันหนาหรือว่าอีหยังกะด้อกะเดี่ยนั่นเองนะคะหรือนะคะประโยคตัวอย่างสมมุติว่าเราพูดเล่นกับเพื่อนแต่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจนะคะเราก็แค่แหย่หรือว่าหยอกล้อเล่นๆก็คือแค่พูดเล่นๆแค่แหย่ๆขำๆไม่ได้จริงจังนั่นเองแต่ว่าเพื่อนนี่ถือแบบจริงจังมากนะคะเนี่ยเราก็สามารถพูดประโยคนี้ออกไปโอ๊ยมันอะไรกันนักกันหนานั่นเองในสถานการณ์แบบนี้นะคะอย่างเช่นสมมติว่าฉันก็แค่พูดเล่นๆทำไมถึงได้โกรธขนาดนั้นภาษาเกาหลีเราจะพูดว่า 난 그냥 농담이야. 왜 그렇게 화가 났어? 난 그냥 농담이야. 왜 그렇게 화가 났어? 난ตัวนี้คือมาจากนานึนก็คือนาแปลว่าฉันนึนก็คือตัวชี้ประธานย่อเป็นนันนั่นเองคือยางก็คือแค่เฉยๆไม่มีอะไรมากนะคะคำว่า농담นะคะจะมีความหมายว่า พูดเล่น พูดหยอกล้อ พูดไม่จริงจัง หรือว่าคำพูดล้อเล่น คำพูดหยอกล้อ คำพูดไม่จริงจังนะคะ อียาคือมาจากอีดะ ก็คือเป็นกับคือ แล้วก็ผันสระนะคะ คือเป็นอียานั่นเอง ก็คือนำมาใช้พูดกันเองนะคะ เป็นกับคือ เวก็คือทำไม คือรอกเคก็คืออย่างนั้นขนาดนั้น ฮวากานาซอก็คือมาจากคำว่าฮวากานาดะ แปลว่าโกรธนั่นเอง ก็คือไม่พอใจหรือว่าไม่สบอารมณ์นะคะ แล้วก็ผันรูปอดีต แล้วก็ลงท้ายด้วยประโยคคำถาม 난 그냥 농담이야. 왜 그렇게 화가 났어? ก็คือฉันก็แค่พูดเล่นนะคะ ทำไมถึงได้โกรธขนาดนั้น เราก็พูดต่อไปอีกว่าอะไรกันนักกันหนานะคะ ก็คือ 뭔 그런 걸 가지고 그래 นั่นเอง หรือเราจะพูดเติมไปอีกก็ได้นะคะ ว่า 별일 아니에요 별일 아니에요 ก็คือมาจากคำว่า 별일 นะคะ 별일 ตัวนี้ก็คือแปลว่า งานพิเศษเรื่องพิเศษเรื่องแปลกเรื่องสำคัญ 아니에요 ก็คือมาจาก 아니다 ก็คือไม่ใช่หรือว่าไม่ แล้วก็ผันรูปโยนั่นเองกลายเป็น 아니에요 별일 아니에요 ก็คือไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่สำคัญไม่ใช่เรื่องแปลกนั่นเอง ฝ่ายตรงข้ามนะคะก็อาจจะตอบว่า 그런 것 그런 것 ก็คือมาจากคำว่า 그런 ก็คือมาจากคำว่า 그렇다 อย่างนั้นแบบนั้นเช่นนั้นนะคะตัดดะตัดหีดใส่นีอื่นแล้วตามด้วยกอดก็คือ การทำให้ว่าเป็นนามหรือว่าจะมีความหมายสิ่งที่ก็ได้นะคะ ถ้าแปลตามตัวก็คือสิ่งที่อย่างนั้น หรือถ้าทำให้ verb เป็นนามก็คืออย่างนั้นแล้วก็ตามด้วยคำถามก็จะเป็นอย่างนั้นหรอหรือว่าเราจะแปลว่าหรอก็ได้นะคะ 그런 것 그런 것 ก็คืออย่างนั้นหรอหรือว่าหรอนั่นเองหรือนะคะ ฝ่ายตรงข้ามอาจจะตอบว่า 네가 그런가요? 네가 그런가요? 네가 그런가요? ก็คือมาจากคำว่า 네 ก็คือดิฉันกับผมฉันกาก็คือชี้ประธานเน้นที่ประธาน 그런가요 ก็คือมาจาก 그렇다 ก็คืออย่างนั้นแบบนั้นตัดดะตัดที่ใส่นีอื่นแล้วตามด้วยกายโยก็คือ เป็นไวยากรณ์ที่นำมาใช้ถามสุภาพนะคะ น่าฟังนุ่มนวลนะคะ ไพเราะก็คือหรอนั่นเองหรือเปล่านั่นเองนะคะ อันนี้ผู้หญิงชอบพูดกันนะคะ 네가 그런가요ก็คือฉันเป็นแบบนั้นหรอ 네가 그런가요ก็คือฉันเป็นอย่างนั้นหรอแบบนั้นหรอนั่นเอง หรือนะคะถ้าเขาโมโหเขาก็อาจจะตอบวิธีอื่นก็ได้นะคะ อันนี้คือเป็นตัวอย่าง เขาอาจจะตอบแบบโมโหกลับก็ได้นะคะ ก็อาจจะบอกสมมุติว่าฉันก็แค่พูดเล่นทำไมถึงได้โกรธขนาดนั้น เขาอาจจะตอบว่า농담이야พูดเล่นหรออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคนที่เราพูดนั้นเขามีอารมณ์เป็นแบบไหนนั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นแค่ตัวอย่างนะคะ ที่เราสมมติขึ้นมานะคะ ว่าใช้แบบไหนบ้างนั่นเอง นี่ก็คือนะคะตัวอย่างนะคะ ในการใช้คำว่าอะไรกันนักกันหนาหรือว่าอีหยังกะด้อกะเดี่ยนะคะ หรือว่าแมนอีหยังกะด้อกะเดี่ยนั่นเอง ภาษาเกาหลีเราก็จะพูดว่า 뭔 그런 걸 가지고 그래 뭔 그런 걸 가지고 그래 นั่นเอง หวังว่านะคะ จะนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องนั่นเองอ่ะถ้าใครนะคะอยากเรียนไวยากรณ์เพิ่มเติมก็สามารถสมัครเรียนได้ที่SolClubนะคะ ไม่ว่าอยากจะเรียนไวยากรณ์ระดับไหนก็สามารถลงเรียนได้เลย เพราะว่าที่นี่นะคะสอนไวยากรณ์ทุกระดับนะคะ ทุกตัวนะคะ ไม่ว่าอยากจะเรียนไวยากรณ์อะไรนั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะถ้าใครอยากรู้ประโยคอื่นๆ หรือคำอื่นๆก็คอมเมนต์มานะคะ เหมือนกับคำนี้นะคะ อะไรกันนักกันหนานั่นเอง บางทีนะคะมันก็จะไม่เป็นไปตามคำที่เราคิดไว้ สมมุติเราจะพูดคำนี้ เป็นภาษาเกาหลีก็อาจจะไม่ตรง เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนนะคะ เราไม่สามารถที่จะแบบเออบางคำก็อาจจะตรง แต่บางคำก็แบบโอ้โห คนละโยชน์เลยนะคะ พูดคนละแบบเลย อย่างเช่นคำนี้นะคะ พูดคนละแบบกันเลยนั่นเองนะคะ ไม่สามารถพูดแบบอะไรกันนักกันหนาก็อะไรกันนักกันหนาเป็นภาษาเกาหลีได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะเอาคำไหนไวยากรณ์ไหนนะคะ มาเรียนกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ 감사합니다 อันยอง.